สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเบิ่งยายเฮ็ดหมกปูเด้อจ้า ก็สิมีปูเด้อจ้า
สีแดง
ปูแดงเด้อจ้า แล้วก็สิมีผักอีตู่ ต้นหอม ผัก ผักกะแยเด้อจ้า แล้วก็
ผักกระแยะ
แล้วก็บักพริกสด แล้วก็บักพริกแห้ง
ก็ต้องมูลลงเอง
แล้วก็ตะไคร้เด้อจ้า ข้าวเบื่อ แล้วก็ผงชูรสจ้า แล้วก็สิมีปลาแดกเด้อจ้า
เริ่มเลยนะ
ขั้นแรกยายก็สิใส่ตะไคร้ลงไปเด้อจ้า ใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่พริกเลยจ้า แล้วเราก็สิตำให้มันแหลกเข้ากันเด้อจ้า
พักไว้
ตอนนี้ยายก็ตำจนแหลกแล้วเด้อจ้า
เธอไม่พอใจเพราะเรื่องนี้เหรอ ยอยักษ์วี่ไฉดีใจกับท่าทางของผู้หญิงมาก
ต่อไปยายก็สิใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้า
และขณะเดียวกัน เพื่อที่จะได้พบกับยอยักษ์วี่ไฉ ผู้หญิงเสนอว่า
ยายใส่ข้าวเบื่อแล้วแล้วยายก็สิตำให้มันเข้ากันเด้อจ้า นี่ก็เป็นปูที่ยายซื้อมาเด้อจ้า เป็นปูแดงเด้อจ้า กล้ามนำขามันก็สิเป็นสีแดงแล้วก็โตมันสิเป็นสีดำเด้อจ้า มันก็สิมีตัวที่มันเป็นลายลายแบบนี้นำเด้อจ้า ตอนนี้ยายก็กำลังตำเด้อจ้า ต่อไปยายก็สิใส่ผักอีตู่ลงไปเด้อจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็สิใส่ผักขะแยะลงไปเด้อจ้า แล้วก็สิตำให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้า
ละเอียด
ก็สิตำให้ละเอียดละเอียดเลยเด้อจ้า ยายก็สิใส่ต่อไปเรื่อยๆเลยเด้อจ้า พอเราใส่เครื่องแล้วแล้วเราก็สิเอาไปนึ่งเด้อจ้า นึ่งจนกว่าเครื่องมันสิสุก ปูมันสิสุกเด้อจ้า พี่น้องเคยกินบ่จ้า หมกปูแดงเด้อจ้า
จริงระหว่างนี้ ตรงแล้ว
พอมันสุกแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาจิ้มเด้อจ้า แซ่บขนาดจ้าพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหอมเด้อจ้า ปกติแล้วก็สิใส่เนื้อปลานำเด้อจ้า เป็นปลาดุกเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเด้อจ้า ก็เลยใส่แค่เครื่องมันซื่อซื่อ อากาศตอนนี้ก็หนาวเด้อจ้า
ลืมไปให้
มันก็สิมีปูนาปกติปะปนอยู่เด้อจ้า ปูแดงนี่ก็สิเป็นปูที่มันอยู่เทิงเขาเด้อจ้า